ก็มาเห็นภาพเต็มๆของผู้ที่ด้อยโอกาส แล้วก็ มาเห็นภาพแล้วก็อด ที่จะ สงสารเขาไม่ได้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมพรรคพวกพี่ๆนะครับ แล้วก็เจ้านายนะครับหลายๆคน ขอบคุณคุณธนิตาแก้วประชาด้วยนะครับ บริจาคมา 5,000 บาทนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆสถานที่ทำงานผมนั่นแหละนะครับ บริจาคมาร่วม 20,000 บาทนะครับ มาเติมเต็มให้กับคุณตีนะครับ ซึ่ง น่าสงสารมากครับ อยากให้พี่น้องมาเห็นนะครับ เห็นภาพ แล้วก็ มันบอกไม่ถูกนะครับ สงสารเขามากนะครับ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะทำให้บ้านหลังนี้เสร็จนะฮะก็ขอขอบคุณมากๆด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือพี่น้องครอบครัวสภาชาวบ้านของเรานั่นเองนะคะซึ่งครอบครัวของเรามีไม่กี่คนเองเป็นครอบครัวเล็กๆแต่พวกเราทำด้วยใจจริงๆนะคะค่ะพวกเราเนี่ยบอกได้เลยถึงจะเล็กแต่ใจใหญ่นะคะเราจะอยู่กันตรงนี้แล้วก็จะช่วยเหลือพี่น้องกันไปทั่วประเทศซึ่งเราจะช่วยกันตามกำลังศรัทธาของพี่น้องที่มีจิตใจอาสาจะมาช่วยเรานะคะและต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ได้สนับสนุนนะคะเงินในการช่วยเหลือมาครั้งนี้ด้วยค่ะและก็เราจะไปกันทั่วประเทศค่ะมีใครที่ไหนเดือดร้อนนะคะอย่างน้อยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือรัฐบาลค่ะและพวกเราทุกคนค่ะพร้อมที่จะช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินมากมายนะคะเพราะพวกเราครอบครัวเล็กแต่
พี่ขอได้ไหมที่จังหวัดสุรินทร์มีอีกหลังหนึ่งค่ะ ไม่มีบ้านอยู่เลย
อ้าวนะคะไปไหมคะ ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหลายท่านนะคะคงอยากจะทราบว่าเอ๊ะตีเขาอยู่มาจนถึงทุกวันนี้อยู่มาได้ยังไงตอนนี้อายุ30กว่าแล้วใครจะเป็นคนดูแลตีนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณป้าแจ่มนะคะซึ่งป้าแจ่มเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลตีเพียงผู้เดียวนะคะที่ดูแลอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะลองมาพูดคุยกับป้าแจ่มกันนะคะนั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะป้าแจ่มค่ะ
จ้ะสวัสดี
ค่ะป้าแจ่มเป็นคนดูแลตีมาใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวหนูขอชื่อจริงนามสกุลจริงของป้าชื่อจริงชื่อว่าอะไรคะ
มีอย่างเงี้ยมีชื่อแจ่มสุขกำเนิด อย่างจริงอะ
ค่ะป้าคะอยากจะถามป้านะคะว่าป้าดูแลตีเนี่ยมากี่ปีแล้วคะป้าพอจำได้ไหม
เดี๋ยว30มันอยู่ด้วย9 ขวบ
อ๋อมาตั้งแต่9 ขวบแล้วตอนนี้ตีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
33มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
33มันเหลือเท่าไหร่คะพี่ทิพย์
24เหรอ
24 ปี ป้าดูแลตีมา 24 ปีแล้ว
จ้ะ
โอ้โห แล้วดูแลกันยังไงคะ ป้าเป็นคนดูแลคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นช่วยดูแลด้วย
ใครล่ะเขาจะมาชอบคนพิการ มีคนเขารังเกียจ
เหรอคะ
นี่เดี๋ยวยายแจ่มนี่แหละไม่เกลียดหลานเป็นป้า
เป็นป้า
ป้าตัวจริง
ป้าแท้ๆเลยนะคะ
ป้าแท้ๆคลอดที่โรงพยาบาลนั่นมีค่ะ ติดมาอีกคนนึง
อ๋อมีสองคนเหรอคะ
สองคนก็
มีคนพิการไหมคะ
ร่างเหมือนกันเลย แบบเอียงๆเหมือนกันอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงคนนั้นเสียไปแล้ว
เขาเกิดมาเขาก็ตายเลยเสียได้ไอคนนี้มาตัวหนึ่งแล้วจะทำไงก็ช่วยเขาเลี้ยง
ค่ะช่วยเลี้ยงกันมาค่ะตอนที่แม่ตีเนี่ยเสียไปเอาเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะป้าแม่ตีเสียไปปุ๊บเนี่ยคนที่รับภาระก็คือป้า
คือป้า
ค่ะแล้วป้าเลี้ยงดูกันยังไงคะ
ก็เลี้ยง ป้าอยู่ไหนก็อยู่นั่นอัตภาพ
อยู่ในบ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะแล้วทีนี้ตีแยกเรือนมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะป้า
เสียเหรอ
ค่ะ
เริ่มแยกเรือนมาจนเขาที่ว่าป้าอุ้มเขาไม่ไหวแล้ว
อ๋อเขาเริ่มโตขึ้น
เขาต้องให้ เริ่มโตขึ้นเอาไปอุ้มไปถ่ายไปขี้ล่องก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหว
แม่เขาพาไปด้วยไหมคะ
ก็เนี่ยก็ช่วยอุ้มอย่างเงี้ย ถึง9 ขวบ
อุ้มตลอด
จนอุ้มไม่ไหวแต่เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่อ่ะพออุ้มไหวอ่ะ
อ๋อเขาจะตัวเล็กใช่ไหมคะ
ตัวเล็กอันนี้ป้าก็จะ อยู่มาหลายปีกว่าจะได้ อุ้มไปอุ้มมาจนก็อุ้มไม่ไหวแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยต้องเอาให้นอนอยู่อย่างเงี้ยแยกมาตั้งแต่มันอายุ19 ขวบ10 ขวบ11 12 13 15 ปี
อ๋อแยกมา15 ปีแล้ว
15 ปีคือร่างกายเขา
เริ่มโตขึ้น
เซลล์เขาโตขึ้นน่ะ คนที่เขาเป็นสาวหรือเป็นวัยที่จะโตก็ไม่อยากให้เขาเห็นเพราะว่าเขาจะต้องนอนเปลือยกาย
อ๋อ ค่ะ
คือนุ่งผ้าไม่ได้ขาเขาพัน
อ๋อนุ่งผ้าไม่ได้
วันวันนึงก็ต้องมีผ้าเนี่ยพันให้เขาเหวี่ยงให้เขาผืนหนึ่ง
อ๋อป้าก็มาดูแลหลานด้วย
ก็อยู่กันเนี่ย แล้วก็เงินคนแก่มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยตอนก่อนตาลุงเขาทำงานได้ใช่ไหมตอนอายุ60เขาเดินไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ็บเขาเป็นอย่างนี้ที่ก่อนยังอายุไม่ถึง60แล้วเขาหาทำงานก่อสร้างมาเลี้ยงครอบครัวได้
พ่อตีเนี่ย เป็นใครอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
พ่อตีทีแรกเขาก็อยู่ อะไรนะหางล็อกอ่ะหางล็อกช้อนกระเหว่าอ่ะ แล้วทีนี้เขาก็ ไปอยู่ทั่วไปแบบเขาก็มีบ้านอยู่อะเนาะเขาก็ย้าย
พ่อกับแม่เลิกกันหรือเปล่าคะ
ตายจากกัน แม่เขาตายพ่อเขาก็เลยไป
อ๋อเมื่อก่อนนี่คืออยู่ทั้งพร้อมทั้งพ่อทั้งแม่ตอนที่แม่ยังไม่เสีย
พอแม่เขาเสียแล้วเขาก็แยกไป
ค่ะ พ่อก็หนีไปเลย
หนีไป
แล้วเคยมาเยี่ยมไหมคะ
ตอนก่อนนี้เขาแข็งแรงเขาพอมามากและตอนไม่แข็งแรงก็ไม่เห็นเขาเลย ไม่มีเลย
ไม่คิดถึงแล้ว
ละ ค่ะพ่อไม่ได้เจอกันนาน ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าตอนนี้พ่อเขาอยู่ที่ไหนคะป้า
เห็นเขาโทรไปเมื่อวานนี้เขาบอกอยู่สารคาม
สารคามเหรอคะ
เขาว่ามันเป็นโรคมะเร็งมันพูดเสียงไม่มีแล้วเขาพูดมาเนี่ยเขาสื่อมาให้ ชายเนตร ก็เนี่ยตอนย่า
วุฒิชัย
น้องของปู่มันมามันเป็นผู้หญิงตอนแก่ๆเมื่อตอนที่เช้าเนี่ยในตัวเล็กๆอ่ะ
ชื่อจริงวุฒิชัย
ค่ะ
ย่าเขา
ชื่อจริงพ่อวุฒิชัย
พ่อ วุฒิชัย
วุฒิไทย
วุฒิชัย
นามสกุลฉายเนตร
นามสกุล
ผมอยากจะรู้ครับว่า ทำไมตีถึงร้องเพลงชาติไทยได้ครับ เพราะว่าเห็นเขาร้องเพลงชาติเราให้เราฟังแล้วก็ชัดมากเลยครับ
ก็เขาเอาไปไว้ศูนย์เพราะว่าทางเนี้ยนะทางพวกป้านี่แหละ เขาแนะนำไป
ค่ะ
ในที่อยู่แค่ ว่าไม่ถึงเทอมอ่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนแบบเนี้ยเขาก็ไม่เอาเขาบอกต้องมีเงินเดือนส่งเขา
ค่ะ
ตรงนี้แล้วไม่มีอ่ะก็ต้องเอากลับมาเลี้ยงบ้าน
การที่เราได้รู้ที่มาที่ไปของตีแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะหนูขอถามป้าในเรื่องนี้นิดนึงว่าป้าเคยคิดเคยฝันไหมว่าตีอ่ะจะมีบ้านสวยแล้วก็หลังใหญ่มากกว่าหลังเดิมเนี่ยแบบนี้ค่ะป้าเคยคิดเคยฝันไหมคะ
คิดอย่างเงี้ยว่าหลานอยู่ปะที่อยู่เนี่ยลำบากมากคืออยู่ปนกับใครเขาก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็อยากจะมีอย่างนี้แต่ไม่เคยคิดเลยว่า จะมีแบบนี้
ค่ะ
แต่ก็มาได้แบบนี้แบบว่าใจนึกเหมือนกันแต่เราก็ไม่มีปัญญาจะทำให้หลานละ
ค่ะ
มันมาได้อยู่เมื่อช่างทำ4-5 วันเนี่ย <laughs> ยังไม่พอเดือนเนาะที่เราเจอกันน่ะ
ยังมีใครสงสัยอยากจะมีคำถามอะไรอ้าว อ๋อถามว่าอะไรลูกถามอะไร
อยากถามว่ารูปในหลวงอันเก่าเนี่ยฮะ นานมากเลยนะฮะ เอามาแขวนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
อ๋อ
เก็บมาแต่แตงก้าบ้านหลังเก่าตั้งแต่ ยาย ยังไม่แก่เลยมั้ง ยังมีลูกอยู่เข้าโรงเรียนอยู่เราป.3
ค่ะ
ป.4 เนี่ยวัดห้วยแก้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วยายก็เก็บเป็นพิพิธภัณฑ์มาตลอดเลย
ค่ะ
คือว่า หรือบ้านหลังเก่าเนี่ยนะเขาเอามาปลูกตรงนี้ให้กับหลานก็เอาภาพมาเก็บเจ้าตีเขาบอกขอไว้เถอะ
ค่ะ อ๋อ
ตีเอาไว้ดู
ขอไว้ใช่ไหมคะ
ขอไว้
ตีเป็นคนขอไว้อ้าว
นานแล้วเนี่ย
ค่ะ
จนกรอบเกิดมันไม่มีแล้ว
หายข้องใจอะไรนะคะคุณ
ครับขออนุญาตครับคุณป้าครับอย่างรายจ่ายของตีเขาเนี่ยแล้วก็รายจ่ายของคุณลุงแฟนป้าเนี่ย ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
รายวันรายเดือนของฉันน่ะ สองคนเจ้าตี ก็ประมาณ 6,000 เซฟที่สุดเลย
คือ 6,000 นี่หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่
ต่อเดือน
ต้องดูแลตีแล้วก็คุณลุงใช่ไหมครับ
จ้ะ
ประมาณ 6,000 บาท
อาหารการกินจานใช้ 6,000แฟบสบู่ผ้าไฟ
ค่ะและ แล้วเงินตรงนี้ป้าส่วนมากได้มาจากลูกเหรอคะ
เดือนตัวนี้เหรอเงินเดือนคนแก่มั่งแล้วก็ขอลูกมั่งขอหลานมั่ง
อืม
ไม่พออ่ะจะเอาที่ไหนล่ะ
ค่ะ
เขาก็ต้องช่วย
ผมรู้จักผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนี่ยท่าน ให้ผมมาดู ว่าคนพิการคนนี้ชื่อตีเนี่ย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือนนะฮะแล้วผมก็จะแจ้งไปให้ทางผู้ใหญ่ใจดีคนนั้น นะครับแล้วก็จะส่งมาให้ป้าอีกทีหนึ่งนะฮะเท่าที่ป้าเอาหมายเลขบัญชีให้ผมนั่นแหละ นะครับแล้วยังไงขอเบอร์ป้าไว้ผมด้วย
แต่ว่าอันนี้คือพี่เขาติดต่อให้ประสานให้แต่เรายังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่หรือว่าจะได้หรือเปล่านะคะอย่าเพิ่งหวังนะคะค่ะตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
น้องต้อมคะขอถามป้านิดนึงนะคะ ถ้าน้องตีเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เคยเป็นบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยละปีนึงหนนึงก็ไม่ค่อยเป็น
ถ้าเป็นล่ะคะ ไปรักษาที่ไหนคะ
ถ้าเป็นน่ะก็รักษากันเอง
อ๋อ กินยา
ไม่ถึงก็ไปโรงพยาบาลละ
ค่ะ ง่ายๆกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมาก
กิน 1 เม็ด 2 เม็ดจะไม่ซ้ำเลยตีบอกหายแล้วตัวเย็นแล้ว
โอ้ เก่งนะเนี่ยแข็งแรงมากเลย
ไม่เห็นว่าเป็นไร
ค่ะ ป้า ค่ะ ป้าคะ มีหน่วยงานของอสมมาดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ะ
ยอดบ่อยเลย จนเด็กนี่คุ้นกันหมดเนี่ย สวัสดีลุงยอดลุงยอดเสียเงินให้ลูกให้หลานหมดเลย รู้สึกปลื้มใจดีใจเหมือนฝันเลยยังบอกขอให้สาธุทุกคนทุกคนนะขอให้เขาร่ำให้เขารวยให้เขามีบุญวาสนาที่ว่าถูกหวยให้ได้รวยแบบทักษิณเลยจะได้มีเงินมาหาป้ากตีใหม่
ค่ะ
ใจนึกทุกวันทุกวันตั้งแต่เจอกันวันแรกเลยอะ
ค่ะ
หวังแค่ค่ะ เนี่ยหวัง
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวสภาชาวบ้านร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีฮะได้ร่วมกัน สร้างบ้านหลังนี้นะฮะให้น้องตีคนพิการที่เห็นในภาพนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยฮะเสี่ยอีทเบื้องรัตวันครับ นะฮะแล้วก็ท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลบ้านหมี่ท่านนายกจักรพันธ์ลำวงไทยครับ แล้วก็ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลมหาสอนท่านนายกอนุภาพนะครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งแล้วก็พี่น้องชาวตำบลมหาสอนทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ เวลาหมดลงพอดีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ